ตอนนี้เราก็มากันไกลพอสมควรแล้วนะครับ เราเรียนรู้ Income นะครับ Research Option นะครับ Free Market Boost Site Refill ครับ Prospect ครับ Industrialize นะครับ อี ที Production ครับ Delivery นะครับ ก็ถ้าไม่นับโมดูลเสริมเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าครบแล้วนะครับสำหรับ Operation นะ ถัดมาเป็น Free Action ครับ Cargo Transfer ครับ Internal Tankage ครับ Build Colony ครับ อ่า Climb Jump เนี่ยยังไม่เรียนนะครับ Load Glory Ship เรียนแล้วนะครับ อันนี้ก็ยังนะครับ อ่า อันนี้ก็ยัง อ่า เหลืออีกประมาณสาม Free Action นะครับ โอเค แต่เราขอย้อนกลับมาที่ตัวของเชื้อเพลิงกันก่อนครับ เชื้อเพลิงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในตัวหลักนะครับมีอยู่สองประเภทครับ เป็นเชื้อเพลิงที่ใช้ water ครับ กับอีกอันนึงเป็นเชื้อเพลิงที่ใช้ dirt เนาะ เป็นเหมือนเอ่อดินอะไรพวกนี้มั้ง น่าจะใช่นะ ก็คือมีเชื้อเพลิงอยู่สองประเภทครับ โดยที่เชื้อเพลิงที่เป็นน้ำเนี่ยมันจะมีคุณภาพสูงกว่าที่เป็นตัวของดินเนาะ ซึ่งไอตัว อ่าพวก อันเนี้ยมันจะมีสองประเภทเนาะ อันเนี้ยคือมันบอกว่ามันใช้น้ำกับอีกอันนึงอ่ะมันบอกว่าอันเนี้ยมันใช้ดินนะ ก็สังเกตว่ามันจะเป็นสีเทาๆเนาะแบบนี้ ซึ่งน้ำเนี่ยมันจะมีคุณภาพสูงมากกว่าเนาะ น้ำเนี่ยเนี่ยสามารถเอามาใช้แทนใช้แทนในตัวนี้ได้นะครับ แต่ดินเนี่ยไม่สามารถเอามาใช้ในตัวที่ใช้น้ำได้นะครับ แบบนี้ อ่าสังเกตว่าตัวเวทเนี่ยมันจะมีสองด้านเป็นด้านสีฟ้าเนาะกับด้านสีเทา ถ้าด้านสีฟ้าเนี่ยแปลว่าตอนเนี้ยเชื้อเพลิงของจรวดเราเนี่ยเป็นน้ำอยู่นะครับ อ่าในถังเชื้อเพลิงของเราเนี่ยเป็นน้ำอยู่ แต่ว่าถ้าเกิด เราสามารถเปลี่ยน ตัวของเชื้อเพลิงเนี่ยจากน้ำเนี่ยให้กลายเป็นดินได้นะครับ โดยพลิกด้านนะครับ ใช้ action ตัวของ free action เนาะ เวลาเราเปลี่ยนเนี่ยจากเชื้อเพลิงหนึ่งเป็นอีกประเภทเนี่ย ก็คือเราจะนับเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับ โดยที่ถ้าเราเปลี่ยนจากน้ำเป็นดินแล้วเนี่ย เราไม่สามารถเปลี่ยนจากดินเป็นน้ำได้อีกแล้วนะครับ อันนี้ ถามว่าตัวของดินเนี่ยมันดีกว่ายังไงนะ ก็คือดินเนี่ยมันหาง่ายกว่านะครับ หาได้จากทุกที่เลยนะครับ บน บนดวงดาวอะไรพวกนี้นะครับ โดยที่ถ้าเกิดว่าเราอยากเติมเชื้อเพลิงดินใช่ไหมครับ ขอแค่เรามี ไอ เอส อาร์ ยู ครับ อะไรก็ได้เนาะ แล้วก็ไป อยู่ที่ site นั้นๆเนาะ จรวดของเราเนี่ยไปอยู่ที่ site นั้นๆเพื่อเติมเชื้อเพลิง โดยที่เราไม่ต้องสนใจเลยนะครับว่า ไอในพื้นที่นั้นเนี่ยมีหยดน้ำอยู่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเวลาเติมเชื้อเพลิงเนี่ยเราจะใช้ Free Action นะครับ Cargo Transfer นะครับ เราสามารถเติมเชื้อเพลิงที่ site ไหนก็ได้นะครับ หรือหากมี Factory อยู่แล้วเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ไอ เอส อาร์ ยู ในการเติมเชื้อเพลิงก็ได้นะครับ โดยเวลาเติมเชื้อเพลิงที่เป็นดินเนี่ยนะครับ เราสามารถเติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อันเนี้ยเลื่อนได้ตามใจชอบเลย เลื่อนให้ ถึงค่า max เลยก็ได้นะครับ อันนี้ ซึ่งในแถบตรงนี้มันก็จะมีระบุอยู่ครับว่าค่า max ของแต่แต่ละอันเนี่ย คือเท่าไหร่นะครับ อย่างเนี้ย ก็คือมวลนะครับ น้ำหนักของจรวดที่มากที่สุดครับก็คือ ยี่สิบสาม เนาะ จรวดของเราเนี่ยจะไม่สามารถ move ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำหนักอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเกินเกินกว่าค่าเหล่านี้นะครับ อ่า ซึ่งเวลาเคลื่อนที่เนี่ยนะครับ ไอค่า burn เนี่ยที่เคยพูดถึงมาก่อนหน้านี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ให้หมดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้หมดแล้วเนี่ยเรายังสามารถเคลื่อนที่ต่อได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เอ่อเป็นช่องที่เป็น burn space เนี่ยนะครับ เราจะไม่สามารถไปอยู่หรือผ่านในช่องนั้นได้แล้วนะครับ ก็คือยังผ่านพื้นที่เป็น space เนี่ยแบบแบบพวกนี้ได้อยู่นะครับ แต่ไม่สามารถผ่านพวกที่เป็น burn space ได้อีกแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าค่า burn ของเราหมดนะครับ การ์ดบางใบครับ อย่างเช่นใบนี้นะครับ ใบนี้เนี่ยเขาจะมี ความสามารถพิเศษเนาะ ซึ่งจะไม่ได้รับผลของพวก belt roll อะไรพวกนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ตัวของจรวดเนี่ยก็คือตัวเนี้ยนะ มันไปอยู่ในช่องที่เป็นเอ่อ แอร์ aero อะไรนะ aerobrake เออ มันจะต้อง decommission การ์ดใบนี้นะครับ เพราะว่าการ์ดใบนี้มันเหมือนแบบ ไม่ได้แบบแข็งแรงทนทานมากเนาะในการแบบลงจอด แล้วก็จะอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของตัวที่เป็นรูปรถแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าสมมุติยานมันลงจอดอยู่ช่องนี้ใช่ไหมครับ แล้ว อ่ามันเป็น stack อยู่แบบนี้เนาะ ไอตัวการ์ดของที่มันเป็นคนเนี่ย เราสามารถอ่า เหมือนเคลื่อนที่ได้นะครับ อย่างสมมติผมจะทำ Action Cargo Transfer เนาะเพื่อ อ่าแบ่งชิ้นส่วนของจรวดของเราเนี่ยนะครับ ไปเก็บใน Outpost ไว้นะครับ ตามปกติแล้วเนี่ย เวลาเราวาง Outpost เนี่ยนะครับ มันก็จะอยู่ในพื้นที่เดียวกันกับจรวดนั้นเนาะ แต่ว่ากรณีที่เกิดมีลูกศรแบบนี้นะครับ เนี่ยลูกศรเชื่อมแบบนี้ แล้วก็เรามีตัวของ มีรถของเราอยู่นะครับ เราสามารถครับส่งคนของเราครับ ก็คือตัวการ์ดการ์ดคิวเนี่ยนะครับ มาในพื้นที่ติดกันแบบนี้ได้นะครับ พื้นที่ติดกันแบบนี้ เนี่ยสมมุติเอาเนี้ยเราเอาเราเอาตัวการ์ดคิวเนี่ยครับ มาวางไว้ที่ outpost นะย้ายมาไว้ที่ outpost ได้นะครับ เนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรงนี้แทน ซึ่งปกติเนี่ยจะไม่สามารถทำได้ครับสำหรับการ์ดใบอื่นๆเนาะ อ่าแล้วก็ความสามารถของการ์ดครับที่ เป็น power sat เนาะ power sat สังเกตว่าไอ้การ์ดบางใบเนี่ยที่เป็นตัวของสามเหลี่ยมแบบนี้เนาะมันจะมี เอ่อเหมือนเป็น ลูกศรเนาะเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้อ่าแปลว่า การ์ดใบนั้นเนี่ยสามารถ ใช้ความสามารถถูกได้รับผลจากความสามารถของ Power Sat ได้ ซึ่ง Power Sat เนี่ย จะมีผู้เล่นครับที่เป็นผู้เล่นสีเขียวเนาะที่สามารถใช้ความสามารถนี้ได้นะครับในด้าน F เนาะ กับอีกอันนึงก็คือ ผู้เล่นคนนั้นครับไป ยึดครองเนาะ ก็คือต้องมีต้องมีเอ่อ factory ในพื้นที่ที่มีลูกศรแบบนี้ก็คือจะได้รับความสามารถเหมือนกันกับผู้เล่นคนนี้ด้วยนะครับอ่า ความสามารถนี้บอกว่าในระหว่างเอ่อ turn ของผู้เล่นเนี่ยนะครับสามารถ เพิ่ม แรงขับเคลื่อนนะครับเพิ่มขึ้นหนึ่งได้ครับได้แค่ได้แค่หนึ่งเท่านั้นครับ อ่า ก็ความสามารถก็จะมีแค่นี้นะครับ แล้วก็ความสามารถอีกอย่างก็คือเวลาเราลงจอดโดยใช้ Factory เนี่ยนะครับ โดยใช้ Factory เป็นตัวช่วยครับเราจะไม่ต้องนะครับทอยเต๋าเสี่ยงเลยนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าใช้ความสามารถของ Power Sat เนาะ ถัดมาเป็นความสามารถของลูก Pac-Man นะครับตัวนี้ Air Eater นะครับก็คือเราสามารถเติมเชื้อเพลิงโดยไม่ต้องลงจอดในพื้นที่นั้นได้ครับเราเพียงแค่ไปอยู่ในช่องที่เป็น Aero Brake ตรงนี้นะครับ โดยเราจะได้เชื้อเพลิงครับก็คือเอาห้าครับไปลบกับ ลบกับตัวเลขครับตรงนี้ทางขวาเนาะที่เป็นรูปหยดน้ำเนี่ยของตัวจรวดเราอะครับ โดยที่การ์ดไอตัว Pac-Man ของเราเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องแชร์ Support Chain กับตัว Thruster ของเรานะครับก็คือตัว ตัวขับเคลื่อนจรวดนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ Operation Site Refill นะครับแต่ว่าการทำแบบนี้เราต้องทอย Hazard Roll ด้วยนะครับ ก็คือทอยเต๋าหนึ่งลูกเนาะ ถ้าเกิดเต๋าออกหน้าหนึ่งนะครับจรวดของเราก็จะถูกทำลายแต่ว่าเราสามารถหลีกเลี่ยงได้โดยการจ่ายสี่ Aqua นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นตัวของ Heroism นะครับก็คือมันจะเป็นเหมือนโทเค็นเนาะ โทเค็นพิเศษนะที่เป็นแบบเนี้ยอันนี้เนี่ยก็คือมันก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่ว่าว่าโทเค็นนั้นเนี่ยมันคือเกี่ยวกับอะไรนะ อันนี้เนี่ยก็คือจะให้ ผู้เล่นเนี่ยโหวตกันเองนะครับ โหวตกันว่าใคร ใครเนี่ยจะได้แต่ละอันไปนะครับโดยจะโหวตตอนไหนก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะมีสองแต้มเนาะ เริ่มต้นที่ผู้เล่นคนแรกครับจะเป็นคนเริ่มโหวตนะครับว่า ใครจะได้ไปเนาะ ซึ่งมันก็จะมีแต่ละหัวข้ออยู่เนาะ ถ้าเกิดใครที่แบบเห็นด้วยก็จะโหวตให้ผู้เล่นคนนั้นได้รับไปเนาะใครที่ได้ majority vote เนี่ยก็จะได้รับโทเค็นไปเป็นแต้มเนาะเหมือนกิมมิค เล็กๆน้อยๆนะ ก็เดี๋ยว อี พี นี้มีประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ